ถูก
บ้านแอร์ไม่เย็นเครื่องใช้ไฟฟ้าพัง
ถูก ถูก
มาดูในคลิปนี้ว่าไอ้บรรเจิดจะแก้ปัญหายังไง
สิ่งที่น่ากลัวที่สุด
คือ
คือการสับเบรกเกอร์ครั้งแรก
จริงเหรอ ต้องปิดอะไรไว้ก่อนไหม
ไม่ เพราะเราไม่รู้ว่าเราถูกต้องหรือเราต้องมั่นใจว่าระบบเราถูก
ถูกหรือเปล่า
เราไม่ลัดวงจร
ตัวลองคิดดิว่าของตัวถูกต้องไหม
รู้ไม่มีอะไรหรอก คิดว่านะ สายไฟแค่6เส้นเอง
งั้นเขาต้องอยู่ไกลๆนะ
อยู่ไกลจะได้หน้าไม่มืด เวลาสับเบรกเกอร์ทางนี้
ตัว อะไรเนี่ย กล่องไม้เลยเหรอ
โคตรหนักเลยล่ะ
สั่งอะไรมาคะ
บรรเจิดไง
บรรเจิด
บรรเจิดจะแก้ปัญหาวันนี้บรรเจิดจะเป็นช่างไฟ
อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วไอ้บรรเจิดเขาอยากจะโชว์ฝีมือการเป็นช่างไฟของเขาก็สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel เพื่อใครจะมีปัญหาในการไฟตก
ถูก
บ้านแอร์ไม่เย็นเครื่องใช้ไฟฟ้าพัง
ถูก ถูก
มาดูในคลิปนี้ว่าไอ้บรรเจิดจะแก้ปัญหายังไงรอติดตามค่ะมาพูดถึงปัญหาหน่อย
ถูก ปัญหาเหรอ
ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อเครื่องเนี้ย
ก็คือหนึ่งเลยนะ
นานไหม
ปัญหานะ ปัญหาที่ไล่เราแล้วปัญหาที่เราพบก็คือ
ล่าสุดเลย
ไฟฟ้ามันไม่พอ ไฟฟ้าบ้านเราเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ 220 โวลต์ คือเป็นการใช้ไฟที่ 220 โวลต์เนี่ยจะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยอิ่ม พอดี
อ๋อ
เป็นการใช้ที่แบบเสถียรที่สุด แล้วทีนี้ที่ไร่เราอ่ะ อยู่ลึกลึกมาก แรงใจอ่ะกำลังการส่งไม่เพียงพอ ไฟก็เหมือนกับน้ำ มีเครื่องปั๊มมาใหญ่ๆ พอถึงปลายสายก็จะเล็กเหลือน้อยเดียว
น้อย
ไร่เราก็เป็นเช่นนั้น
เหลือกี่โวลต์จาก220 โวลต์
จาก 220 ที่ไร่เราเหลือประมาณ 170 โวลต์
โอ้
ในตอนกลางวัน
ในตอนกลางวัน
มาแบบเต็ม full load เลย 200 โวลต์ ไม่เคยถึง
โอ้
220 เลย และทีนี้การใช้สมัยก่อนก็ปั๊มตัวเดียวไม่ใช่ปัญหา
อืม
เดี๋ยวนี้แอร์3 แอร์4
อ่า
ตู้เย็นอีก
อ่าฮะ
ปั๊มน้ำอีก
ไฟอีก
น้ำพุอีก แสงสว่างอีกมากมาย ไม่พอไฟตก ลูกค้าก็ไม่ปลื้มในการแบบนอนแอร์ไม่เย็น
จะนอนห้องแอร์แล้วกลางวันร้อนมาก
ใช่ อุตส่าห์เช่าห้องแอร์ราคา1,000 กว่าบาท มาให้กูนอนร้อนๆได้ยังไง
เดินมาหาพี่แอร์ไม่เย็นเลยอ่ะโอ้ยเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ
นี่ ใช่ ถ้าไม่ใช่ FC คงด่ากูไปแล้ว
เออใช่
เราก็เกรงใจในด้านนั้น
เกรงใจทุกคนมากและที่สำคัญล่าสุดเครื่องอะไรพังคะเครื่องใช้ไฟฟ้าของเรา
ตู้เย็น
ตู้เย็นพังไปแล้ว1 ตัว
ถูกต้องเพราะว่าการทำให้ไฟตกบ่อยๆ เนี่ย ก็เหมือนกับการใช้กำลังเกินขีดจำกัดของมัน สมมติว่ามันจะปั่นกำลังได้เท่านี้ ไฟมาพอดี แต่ทีนี้ไฟมาน้อย แต่ออกแรงเยอะไอ้เหี้ยตายดีกว่า <laughs> มาดูกันดีกว่า
มันคือเครื่องอะไรอ่ะ
พร้อมไหม 1 2 3นี่
พร้อมแล้ว เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
มันก็คือเครื่อง
AG Automatic
Voltage Regulator
คืออะไรอะเขาไม่รู้จักอะ
เครื่องป้องกันไฟตก
ป้องกันไฟตกก็คือดูดไฟมาให้เต็ม220
ถูกต้อง ข้างในอ่ะมันจะเป็นหม้อแปลงในการถ้าพูดภาษาบ้านๆก็คือหม้อแปลง110แปลงเป็น220โวลต์
คนที่เขาไม่รู้ไฟฟ้าเขาก็ไม่
Okay.
งงใช่ไหม
เข้าใจใช่
ก็เหมือนกับจะพูดว่ายังไงดีล่ะเป็นเครื่องทำให้ไฟอ่ะเป็น220โวลต์ตลอดเวลาเย้
ราคาเท่าไหร่เครื่องนี้
ต้องบอกกันว่าเรื่องราคาอันเนี้ยเราซื้อจาก Shopee
อ่าฮะ ทำไมอ่ะ กระพริบตาเพื่อ
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ
22,000 บาท
20,000โอ้โห
<laughs>
ซื้อแอร์ได้ตัวหนึ่งเลยนะ
ถูกต้องแต่ถ้าไม่มีตัวนี้แอร์10ตัวมึงก็ใช้ไม่ได้
เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูที่ไร่
เอาไปติดที่ไร่
อ่ะ
เจอที่ไร่ดีกว่าที่อาณาจักรออสจะไม่มีวันที่มันจะแอร์ไฟตกอีกต่อไปแล้วกลางวันเนี่ยโคตรพ่อโคตรแม่ก็จะนอนได้ เดี๋ยวไปดูก่อนน่าจะมีนะ
ตอนนี้ก็คือเรามาถึงแล้วเราเตรียมอุปกรณ์วันนั้นคือเครื่องดูดไฟ
ใช่ ถูกต้อง
เครื่องดึงไฟมาแล้วก็คืออันนี้นะคะทุกคนแล้วก็ตอนนี้ต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างเดี๋ยวไปคุยกับพี่ยิ้มแล้วกัน
ใช่ AC เดี๋ยวพาไปดู voltage ที่มันเหลือในไร่ก่อนดีกว่าในตอนกลางวันว่าเหลือกี่โวลต์
อันนี้เปิดแค่แอร์3ตัวแล้วก็ปั๊ม1ตัวแต่จริงๆแล้วปั๊มไร่เรามีถึง3ตัว
ใช่ ดูดิเหลือ190เลยไหม
โอ้ยลดเมื่อกี้ 215ลดไป23
ใช่ 23โวลต์
ลดไป23โวลต์ถือว่าเยอะไหม
เยอะดิ
นี่195 นะแล้วถ้าเราเปิดเต็มๆวันนั้นนะมันเหลือ170ไง
มาใช่ ใช่เนี่ยน้ำพุอีก3ตัว
น้ำพุทุกตัวเลยแล้วก็มีลูกค้าเสียบชาร์จเบิ่งชาร์จแบตพัดลมด้วย
ใช่ พัดลมอะไรต่างๆนานา
เหลือ 170มันแก้ปัญหาโดยวิธีการ
ใช่ ใช้เครื่อง balance ไฟเรียกว่าเครื่องดึงไฟอ่ะ
มันจะเข้า 220ตลอดเหรอ
จริงๆแล้วมันคือ ถูกต้องหลักการของมันมันก็เหมือนกับหม้อ
เฮ้ย
step up อ่ะ step up โวลต์อ่ะที่มีหม้อแปลงแต่ว่าอันปกติแล้วอ่ะราคาถูกๆอ่ะมันจะใช้คนบิด แต่ทีเนี้ย
อ๋อ
ของเราอ่ะมันใช้คนบิดไม่ได้เราเดินทั้งวันไม่ไหวโอ้ยไฟตกแล้วเดี๋ยวไปบิดหน่อยโอ้ยไฟตกแล้วเดี๋ยวไปบิดหน่อยโอ้ยไฟเกินแล้วเดี๋ยวไปลดหน่อย
อืม อืม
เดินตายเราก็ซื้อแบบระบบ
อืม
auto ที่ใช้ servo ควบคุม พอไฟตกปุ๊บมันจะไปสั่งงานให้
อ๋อ อือฮึ
servo หมุนไฟตกเหลือ190ก็หมุน
อืม
เหมือนบิด volume อ่ะอะไรอย่างนั้น
เดี๋ยวมาดูอันนี้ว่าจะ220
ใช่ ว่าอย่างที่พี่ยิ้มโมหรือเปล่า
ใช่
ตู้ก็ง่ายๆไม่มีอะไรเลยเนี่ยถ้าอ่านภาษาอังกฤษออกก็ input output input ก็คือ ฮะแปลว่า input ขาเข้า นี่ขาออก อันนี้ก็คือมาจากมิเตอร์ไฟบ้านเราลายนิวตันใส่ให้ถูก อันนี้ใช่ output ก็ออกไปจะเอาไปใช้อะไรก็เอาไปไปยังโหลดของเรานะครับนี่โอ้โหดูมีความรู้ชิบหายเลย
ขั้นตอนต่อไปทำอะไรคะช่าง
ดูมี ไปตัดไฟ
ไปเลยนะ
ตัดไฟ
การทำไฟที่ภาคอีสานนี่มันช่างร้อนเหลือเกิน
การ
สภาพกูนึกว่าอยู่ร้อยเอ็ด นึกว่าอยู่สุรินทร์
เราคิดดูดิว่าภาคอีสานตอนนี้จะร้อนแค่ไหน
เบรกเกอร์นี้อ่ะ อ๋อเราสับเบรกเกอร์นี้ก็ได้ เราไม่ต้องถอด นี่เราสับเบรกเกอร์นี้ก็พอละ ไม่ต้องถอด
ชัวร์เปล่า
ชัวร์
อ้าวแล้วใครจะเฝ้า
ไม่ต้องเฝ้า
อ๋อเดี๋ยวมีคนใจดี
ใช่มีคนใจะดีเปิดให้ ลายละละลาย สูงวงสูงวง
ตอนนี้หาลายกับหานิวตันเหมือนเดิม
เห็นไหมเนี่ยมาเข้ามาขนาดมาต้นทางยังแค่210กว่าโวลต์เอง
เดี๋ยวไปดู
แค่นี้แหละเดี๋ยวกูหาอะไรรัดก่อน
อ่ะแล้วถ้ามาต้นทาง210มันจะเข้าไปในไร่220ได้เหรอ
ได้ ว้าวเพราะว่าเรามีเครื่อง step up แล้วไง ล็อกก่อน
ล็อกก่อน
เดี๋ยวมีผู้หวังดี
ช่าง
เห็นไฟดับงัดขึ้นให้ตอนกูทำงาน
ช่างครับ แล้วเนี่ยอะไรครับเนี่ยไม่มีหุบเลยครับแต่โอ้โหโอ้ย
อ๋อ อันนี้ของกรมไฟฟ้าเขาเราไม่อยากไปยุ่งเขา
โอ้โหมั่วซั่วเนี่ยจิ้มไปเผื่อมีไฟเนี่ย
ไม่มีหรอกนี่ขาออกหมด
จริงบอก
จริงขาเข้าอยู่นี่เนี่ย
ไม่ใช่ไง
อันนี้คือของกรมไฟฟ้าเขา
ไปพี่บอก
ไป เอาไปใส่ไฟก็เสร็จแล้ว
จริงเหรอ
โอ้โห
แค่นั้นอะ
จริงไม่อยากจะคุยเดี๋ยวเขาหาว่าเราเก่งแล้วอวดอะไรแบบเนี้ย
ทำไมมันง่ายจังอะ
แบบว่าเฮ้ยพี่เยโอ้โหโคตรเก่งเลยว่ะ
นี่คุยกับใครเนี่ย
โอ้สวยงาม
เก็บสายเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
สวยงาม แฮม เบื่อว่ะเก่งไม่ไหวเลย
นู่นนู่นนู่นลูกน้อง
สบายสบาย
นี่แหละเหมือนสมัยก่อนเลยที่เขาจ้างลูกน้องมาส่งเครื่องมือกันนอนรอ
แบบนี้ใช่ไหม
ลูกพี่เข้าไฟใช่
เสร็จยังครับ
<laughs> เก็บเครื่องมือยังพี่4 โมงแล้ว
เออ
ไอ้สัตว์เอ้ย350
เอาก็มัน
คอยบอกเวลากับแดกข้าวกลางวัน
ตามเงิน
นะ นะเหมือนเป๊ะเลยพี่ เฮียเหมือนจัดเลย สิ่งที่น่ากลัวที่สุด
คือ
คือการสับเบรกเกอร์ครั้งแรกเนี่ย
จริงเหรอ ต้องปิดอะไรไว้ก่อนไหม
ไม่เพราะเราไม่รู้ว่าเราถูกต้อง
ถูกหรือเปล่า
เราต้องมั่นใจว่าระบบเราถูกเราไม่ลัดวงจร
ตัวลองคิดดิว่าของตัวถูกต้องไหม
ถูกไม่มีอะไรหรอกคิดว่านะสายไฟแค่6 เส้นเอง
งั้นเขาต้องอยู่ไกลๆนะ
อยู่ไกลจะได้หน้าไม่มืดเวลาสับเบรกเกอร์ทำงี้
ต้องทำท่านั้น
<laughs>
มีแต่คนบ้าอยู่บ้านหลังเนี้ย
ทำงานแล้ว นี่ตัวมาดูสิเข้ามาเร็ว
เขาไม่กล้าเข้าไป
กลัวเฮียอะไรล่ะกูอยู่ นี่เห็นไหม
เฮ้ย คืออะไรอะ
นี่อ่ะบอกไฟใช่นี่เดี๋ยวเขาปิดให้
220 โวลต์เฮ้ย output input
นะฟังเสียงนะเดี๋ยวเปิดนะ3 2 1มันจะมีเสียง
จืด
servo ทำงานในการบิดไฟ ฮึบฮึบฮึบเห็นไหม220 โวลต์
เฮ้ยเจ๋งมาก
ตอนนี้ input เข้ามา 220ยังไม่ได้ทำอะไรไงเดี๋ยวเราจะเปิดอันนี้ละเดี๋ยวเราขออนุญาตเช็ค
อ่ะ เฮ้ย219แล้วตัว
นะ เราจะเช็คอันนี้ก่อน จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
เช็คอะไรอะตัวนี้
ก็เช็คโวลต์ที่หัวไงว่าลายถูกต้อง neutral ถูกต้องเหมือนเดิมไหม เปิดเลยกัน
จริงเหรอให้เขาไปไกลก่อน
1 2ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โหนี่ไง
เห็นป่ะ
นี่นี่นี่ฟังนี่กันเลย
เข้าเหลือ181แต่ output ได้เรายังเป็น220เฮ้ย
ใช่เจ๋ง
โคตรเจ๋งเลยว่ะ
ไปเช็คร้านกาแฟในรูเดิมที่เราเช็คดีกว่าตอนแรก
อ่ะ
มาลุ้นกัน ว่าเป็นกี่โวลต์
มาลุ้นกัน212โวลต์
เนี่ย
ฉลอง
ก็น้อยอยู่ดี
ไม่น้อย
220
220 drop 8 โวลต์คือ drop ระยะทาง
อ๋อตอนแรกมัน190
ใช่
ตอนที่เราเปิดอ๋อยังไม่หมดด้วยนะเราไม่ได้เปิดปั๊มตัวเนี้ยมัน190
ใช่ ใช่
แต่ว่าอันนี้เราก็ full load เท่าเดิมแต่ว่ามันมาอยู่ที่
ใช่ full load มากกว่าเดิมอีก
ก็คือเยอะขึ้นอ่ะ
เยอะหายไป8โวลต์ไม่มีผล
ถือว่าน้อยใช่ไหม
ถือว่า
ถือว่าหายไปน้อยมาก
มัน drop เรื่องสายไฟมุดใต้ดิน
อ๋อระยะ
ระยะทาง
เอยอะไรเอยเป็น
ทาง
ระยะทาง
ฉนวนใช่เดี๋ยวดูไฟสว่างปกติ
เอ้ยทุกทีอะถ้าเปิดเยอะขนาดนี้ไฟจะพับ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 
นู่นยังไม่ได้เปิดนะเนี่ยลุงเปิดหมดแล้วเนี่ยทั่วไรเลย
ใช่
ไฟเฟยเปิดหมดอะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวก็คืนเรามาดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะมีปัญหาเรื่องไฟบุบบ้าหรือเปล่
Okay.
เออ
าโอเค
โอเค
Later.
ตอนนี้นู่นหันไปทางนี้
กี่โม งละ
จะ6 โมงแล้ว
จะ6 โมงแล้ว
พระอาทิตย์นะคะที่กาญจนบุรีเนี่ยใกล้จะตกลงแล้ว
เลิกทำงานแล้วพระอาทิตย์
และที่สำคัญช่วงเวลานี้แหละจะเป็นช่วงเวลาที่
รำไทม์ เลิกงานเลิกกลับบ้าน
หุงข้าวขึ้นน้ำ
หุงข้าวเปิดปั๊มขึ้นน้ำ
เวลานี้ไม่ร้อน
ใช่
คือใช้ไฟเยอะมากแล้วช่วงเวลาเนี้ย
สุดยอดแห่งการใช้ไฟ
เราก็จะเริ่มเปิดไฟแล้วไฟก็จะพริบพึบพึบ
ใช่ ทุกบ้านจะใช้ไฟทั้งหมดกระจุยกระจายก่อนที่เขาจะนอนกันภายในหัวค่ำไปดูดีกว่าว่าไฟที่เข้ามาในไร่เราเหลือกี่โวลต์
พึบ ใช่ ใช่แล้ว
ไปเห็นยัง
ไหน
170
71โอ้โห
โหลดดูโหลดดูโหลด
คือมันขึ้นแดง
โหลดเริ่มแดงโหลดเริ่มแดงเห็นปะ
แดงคืออะไร
เริ่มแดงก็คือแบบว่ามันทำงานแบบเต็มกำลังเลยแบบ
โหลดเยอะเกิน
ใช่เพราะว่าไฟมันหายเยอะ เขาก็ต้องบิดสุดเลยเกือบสุดเกือบสุด
โห จาก 220เหลือ170อ่ะ
ใช่220 170ลบ220เหลือกี่โวลต์หายไป50 โวลต์
หายไป 50 โวลต์เยอะนะ
50 โวลต์เลยนะ
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นี้เกือบ20%นะ
โอ้แล้วคิดดูดิแล้วมันจะทำงานเต็มประสิทธิภาพได้ไง
อืม
ทั้งปั๊มน้ำเอ่ยก็หมุนไม่เต็มที่หม้อหุงข้าวก็เหมือนกับเอาเครื่องใช้ไฟฟ้า220โวลต์ไปเสียบกับไฟ110โวลต์อ่ะ
อืม
ก็ทำงานแค่ครึ่งเดียว ก็ไม่ร้อน
อืม
ไม่มีกำลัง
สุกช้าเผื่อไม่สุกด้วย
ใช่โอ้โหดู
หุยทำไมนี้มีกระพริบด้วยอ่ะ
นี่เหรอ
อือฮะ
อันนี้ใช่ไหม
อืม
อันนี้คือ temp เดี๋ยวพอมันร้อนมากๆ
อุณหภูมิเยอะ เพราะมันทำงานหนักคือมันเติมมาเอาง่ายๆเติมจาก 170เป็น120อ่ะ
ใช่ใช่ ใช่เห็นไหมนิ่งเลยเห็นไหม
อ๋อมันนิ่ง
ตอนนี้เครื่องเขากำลังทำงานอยู่
แต่ตอนนี้มันก็แจ้งอยู่นะว่าเฮ้ยอุณหภูมิเยอะนะ
แต่ยังไม่สุดยังไม่นี่ถ้า overload ก็จะเป็นอันนี้ ไม่ใช่เนี่ยดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
160 โวลต์น่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ดูดิ
เฮ้ยทำไมมันลดคือตอนนี้คนก็หุงข้าวหุงอะไรกันคือเสียบกันแบ่บแย่งกันแบบหมดอะ
ใช ถูกช่วงเย็นเนี่ยเขาจะแย่งกันมากเลย
แล้วไฟที่ไร่เรามันจะพึบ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 
ถูก
เดี๋ยวไปดูไฟในร้านกาแฟเดี๋ยวให้มืดกว่านี้แล้วจะเห็นเลย
อืม อ่า อืม ฮึบอุ๊ย
อย่างเงี้ย207 โวลต์
ก็ลง
ว้าว
10 โวลต์เลย
นะ เฮ้ยสองเนี่ยประมาณนี้แหละ
ก็ลงไปแต่ถ้าเราไม่ใช้เครื่องดูดเลยมันจะอยู่ที่160
อันเนี้ย โอ้โห ตายเลย
160ไปแหละ
ใช่ เอาละปิดเลยดีฝ่า
เราแก้ไขเฉพาะหน้าสำหรับการแก้ไขของเราคือเราอยากจะให้เฮ้ย
ในงบประมาณนี้
ไฟกระพริบว่ะ
ในงบประมาณนี้ไม่กระพริบ
เฮ้ยเมื่อกี้แม่งไฟกระพริบ
จังหวะเขาเรียกว่าจังหวะพีค
กระชาก
เพราะว่าแอร์เราอ่ะมันไม่ใช่อินเวอร์เตอร์
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
มันไม่เป็นหรอก มันเป็นบางจังหวะ มันเป็นบางจังหวะ
มา
เพราะว่าแอร์เราอ่ะมันไม่ใช่อินเวอร์เตอร์
แต่ก็ถือว่าน้อยลงเยอะมาก
ใช่
เอาเป็นว่าเราอะตอนช่วงเนี้ยลูกค้าจะไม่ค่อยได้อยู่ในห้องอยู่แล้วเขาจะมาเสพบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาก็เปิดแอร์ทิ้งอยู่แล้ว
แต่เปิดแอร์ทิ้งไว้ มันก็จะปุบปับปุบปับปุบปับตลอดเอาเป็นว่าที่เราพูดไว้ว่าหมูกระทะก็ได้อะไรก็ได้ก็
เออ ก็ได้แหละ
ได้แต่แบบ soft ๆลงหน่อยต้องเข้าใจตรงกันว่าถ้าเวลา prime time เวลาแบบที่คนใช้กันทั่วไปเนี่ยมันจะไม่ได้มันจะแบบไม่ได้เต็มที่
ใช่ ใช่
ต้องอาจจะเป็น2
Okay.
ทุ่ม 3 ทุ่มขึ้นไปที่คนเขาแบบชาวบ้านเขาหลับไปแล้วอะไรอย่างนี้เนาะ
อืม ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้
เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เป็นความรู้แนวทางแล้วก็เป็นทางเลือกให้ทุกคนเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะคะถ้าเป็นประโยชน์ก็ขอบคุณทุกคนนะคะถ้าไม่ประโยชน์ก็ไม่เป็นไรเรียนผ่านก็ได้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด
ว เป็นแนวทางเป็นแนวทาง ใช่ อ่า <laughs> สวัสดีครับ
Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง โบโยชิ Channel ด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
โอ้ยชี้เลย สวัสดีครับ